สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันศุกร์ที่ 10 นะตุลาคม 2568 นะครับ แรม 3 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสงวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะแต่สามารถที่จะทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการ ให้ฤกษ์ในการคำนวณนะครับ ในดวงชะตา นะ อันนี้ก็มาถึงตุลาแล้วครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา นะอีก 3 เดือนก็จะถึงปีใหม่ นะเทศกาลเดี๋ยวก็จะมีนู่นนี่นั่นเข้ามา ใช่ไหมเดี๋ยวก็มีลอยกระทง ลงเจ้าข้าวเจ้าบางประกงท่าไปดององเนอเนอนาง นะ ก็พอปุ๊บพฤศจิกา นะแล้วก็ไปธันวาก็ Merry Christmas คริสต์มาสคริสต์มาสเสร็จปุ๊บก็ไปคริสต์มาส แล้วเสร็จแล้วก็ไป Happy New Year นะแล้วก็โอ้ยเวลามันเดินเร็วครับ แป๊บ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 นะ คนเราก็แก่ขึ้นทุกปีทุกปี นะ จากหล่อก็เริ่มงอมจาก <laughs> ก็เริ่มแก่ โอ้ย ให้มันได้อย่างนี้เถอะ อันนี้นะเพราะฉะนั้นพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะครับฝันในแรม3ค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย นะครับมาพูดถึงในเรื่องของ อะไรนะการนุ่งผ้าใช่ไหม นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ นะครับวันนี้ก็ วันศุกร์อยู่มีทรัพย์มาก นะครับสระหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจตัดผมใหม่ในวันศุกร์มีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับ ในดวงชะตา นะต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะดวงปัวหยีสีเถียวในฐานวันเนี่ย วันนี้เป็นวันปีเกียงเก็บใช้เป็นตีหวดเป็นหยิมจื้อนะครับใครเป็นคนธาตุน้ำยกมือขึ้น นะคุณก็จะมีพลังเป็นอย่างดีเลี่ยมการติดต่อเจรจา นะก็จะมีความสำเร็จนะครับมีผลกำไรที่ดีก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย นะครับคนเป็นธาตุน้ำเนี่ยนะทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆเนี่ย นะก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ นะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ นะ การนุ่งผ้าก็บอกไปแล้ว นะครับนู่นนี่นั่นเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมราศีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง ได้เซียมซีใบที่81โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งล้วนสดใส นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมั่งมีสีสุขเหลาเอียปอหอ นะครับคิดทำสิ่งไหนก็ประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวัง ชีวิตคุณเนี่ยดีมาก นะครับ ความคาดหวังที่คุณหวังในช่วงนี้ก็จะสำเร็จดั่งใจหวัง นะความรักของคุณในช่วงนี้ก็เบ่งบานโลกทั้งใบเป็นสีชมพูนะครับ สุขอารมณ์หมาย นะธุรกิจค้าขายในช่วงนี้ก็สำเร็จครับ ซื้อง่ายขายคล่อง การค้าการขายก็ราบรื่นอย่างดีการงานที่คุณทำ สมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะครับพูดถึงคะแนนสอบของคุณเนี่ยคะแนนสอบก็ดีเยี่ยม นะสอบได้คะแนนที่ดี ต่อมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็อีกไม่นานก็จะหายเป็นปกติถ้าคุณไม่ปกตินะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร นะครับเพศสัมพันธ์โรคไข้หวัดก็ต้องระมัดระวัง นะย่อยอาหารคุณก็ต้อง กินเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะ ไม่ใช่ว่าตักใส่ปากกลืนตักใส่ปากกลืน ระวังติดคอตายนะ เขาบอกต้องบดให้ละเอียดครับ เนี่ยแหละอีกไม่นานเดี๋ยวหนูปวดฟงปวดฟันนะ อีกหน่อยอาจารย์เวลากินอาหารต้องไปเอาซื้อเครื่องปั่น แล้วก็ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ปั่นบืดแล้วก็ดื่มอย่างเดียวครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะ ฟันปุ๊บเคี้ยวไม่ค่อยไหว <laughs> สภาพ นะอันนี้ต่อมา พูดถึงตืดดวงชะตาตามวันเกิด สีที่ควรเว้นให้เว้นดำดำไม่ดีนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยดำดำไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่ สีดีก็จะมีฟ้า ชมพูเหลืองเขียวสีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีชมพูนะครับทิศที่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ เฉพาะในวันนี้ นะครับตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข2เลข3เลข4คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับมาพูดถึงคนเกิดในวันพฤหัสในวันศุกร์เนี่ย นะวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาคุณจะเป็นคนที่รักสวยรักงามพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดคุยเจรจา ถือว่ามีคนให้การเชื่อถือคุณเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน อาทิตย์เนี่ย คุณต้องระวังในเรื่องของปัญหาทางสายตาปวดศีรษะบ่อย ความดันโลหิต นะครับระบบเลือดเส้นเลือดตีบ โรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาเนี่ยทำให้คนมีความ เกรงอกเกรงใจคุณดีขึ้น ต่อมาคนเกิดในวันอังคาร นะครับเป็นสีทนได้ ดวงคุณเนี่ยขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จ นะขยันให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะการเจรจา ธุรกรรมต่างๆหลักทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัย <coughs> ประสบความสำเร็จ มั่นคง <coughs> ไม่มีปัญหาหรอกอย่างนี้ก็ดีครับ <coughs> ใครนินทาวะ <laughs> อ๋อไม่มี <coughs> อันนี้ต่อมา พูดถึงคนเกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์ในเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเป็นปัญหาเก่าๆนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย ถือว่าความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีครับ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางคืนเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยดีนะ ระวังโรคร้ายซึ่งหาสาเหตุไม่พบ โรคเวรโรคกรรม ความเสียหายต่างๆนานาอบายมุขเนี่ยนะครับการเสี่ยงโชคต่างๆขาดทุนเสียหายครับ ในดวงชะตา นะโอเคเดี๋ยวต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดีนะครับดวงชะตาประจำในวันนี้ อิทธิพลดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวศุกร์เสียอยู่ แล้วก็ดาวเนปจูนไม่เสีย ดาวจันทร์ย้าย นะครับ ตี 5:34 นาทีเนี่ยเป็นมหาอุด นะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับในดวงชะตานะ ต่อมาปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ ในวันนี้ <coughs> นะวันที่ 10เป็นวันหนูไม่ถูกกับม้าเพราะฉะนั้นคนม้าหลบไป คนหนูเต็มที่ นะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพ นะหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังคก นะครับวันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพร ไหว้เจ้าเปิดร้านค้าขายสามารถเซ็นสัญญาได้เดินทางได้นะครับ ทิศมงคลทิศใต้ทิศโชคลาภคือใต้ นะช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมง บ่าย 3 โมงถึง 17 นาฬิกา นะแล้วก็ 5 ทุ่มถึงตี 3นะครับ 5 ทุ่มถึงตี 3นะ ในดวงชะตานะครับ สีประจำวันก็ฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภคือเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล นะครับในดวงชะตา โอเคเดี๋ยวต่อมาเริ่มราศีจักรกันเลยนะครับมาเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ มาถึงเมษเนี่ยดวงชะตาคุณเสาราหูยังอยู่ดาวประจำตัวอยู่ในภพปัตตนิ นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังคำพูด นะครับต้องคิดก่อนพูดถึงจะดี ดาวการเงินคุณเนี่ยยังอยู่ในภพปุตตะ นะครับการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะคนรักคู่ครองของคุณเนี่ย นะครับก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับก็อยู่ปุตตะ แต่ก็มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจอยู่บ้างนะครับ การงานเหน็ดเหนื่อยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ <coughs> คนพฤษภเนี่ยของคุณเนี่ยช่วงนี้ก็รักครอบครัว นะครับดาวการงานวันนี้อาญาเกิดความเสียหาย ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องงานของคุณ นะครับส่วนการเงินก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ระวังเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนดาวพฤหัสการงานของคุณคุณจะได้เงินจากงาน ประสบความสำเร็จวันนี้พูดคุยเรื่องงานติดต่อต่างๆก็สำเร็จครับ คุณจะติดต่อขอความช่วยเหลือหรือของานหรือไปติดต่องานอะไรก็ได้ ถือว่าเป็นผลดีครับ ดาวการเงินของคุณพระจันทร์เดินเร็วนะช่วงนี้ก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับส่วนด้านความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือส่งเสริมดีครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่ดีนะความสำเร็จ นะครับถ้าดาวพฤหัสบดีคุณไม่เสียนะ แต่ในทางนี้อาจารย์ก็ทายดีไว้ก่อน โดยรวม นะพฤหัสทับล่ำซ้ำมีกินมีใช้ นะครับให้คุณวิเศษในเรื่องของ ความรู้สติปัญญาทั้งทางโลกทางธรรม นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ลุยให้เต็มที่ไป นะในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็มีเข้ามาครับ ดวงคุณเนี่ยให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยกรรมะยังกุมรักงานยังเข้าอยู่ นะครับช่วงนี้พฤหัสเป็นวินาศเนี่ยก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ นะครับไม่ควรไปอะไรมากมาย นะส่วนด้านการเงินเนี่ยอิทธิพลดาว พุธเนี่ยของคุณก็อยู่ในภพสหัชชะคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนะครับคนสิงห์เนี่ยถ้าคุณติดต่อเจรจา ต่างๆนานาต้องระวังคำพูดไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนกันคุณจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จแต่การเงินนั้นเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่ดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับอย่างที่บอกเนี่ยนะ ถ้าในสภาวะเนี่ย มันมีเหตุในเรื่องของ ภัยทางธรรมชาติ ฝนตกต่างๆนานาโน่นนี่นั่นมีมรสุมให้คุณรู้ไว้เลยคุณจะถูกมีโชคลาภรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยชีวิตเรื่องงาน นะครับดาวพระจันทร์เดินเร็วช่วงนี้ติดต่องานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสที่ดี นะครับเงินเงินทองทองก็ขึ้นอยู่กับความขยัน ดวงชะตาคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ ยังไงก็ผ่านพ้นไปได้ครับแก้ไขปัญหามีคนช่วยเหลือครับ จะเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกนะ คนราศีพิจิกในดาวประจำตัวก็อยู่ในภพวินาศ เป็นอุดมเกณฑ์ช่วงนี้คำพูดคำจาอาจจะพูดแรงนิดนึง นะครับต้องระวังคำพูด นะดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ในภพลาภะงานที่ทำจะนำลาภมาให้ บางคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงาน นะครับส่วนดาวการเงินเนี่ยจะได้เงินก้อนโต วันเนี้ยคนราศีพิจิกเนี่ยไปพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทอง จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยตนุมรณะ นะถ้าทำอาชีพเป็นนายหน้าขายที่ดินขายทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆจะประสบความสำเร็จ นะครับคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกล นะให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพของตัวคุณเองและผู้ใหญ่ในบ้าน และต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จึงจะดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรชีวิตคุณเนี่ยมีดาวบุญมะเร็งลัคนา นะครับขึ้นอยู่กับบุญกุศลของคุณเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งสวดมนต์ไหว้พระให้เต็มที่ ในช่วงนี้83วันน้ำขึ้นให้รีบตัก นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนกุมเนี่ยคุณมีเงินจ่ายก้อนโตครับเพราะเป็นมหาอุดไม่รู้คุณไปทำอะไร นะถ้าคนราศีกุมคุณร่ำรวยเงินทองนะเป็นเศรษฐีนะก็ให้คุณเอานำเงินไปลงทุนครับ ทำธุรกรรมใดธุรกรรมหนึ่งเดี๋ยวก็จะได้รับตอบผลตอบรับกลับเข้ามานะมีผลกำไรที่ดี นะครับเพราะว่าคุณมีเหตุต้องจ่ายอยู่แล้ว ก็จ่ายเป็นการลงทุน แต่ถ้าคุณไม่ได้จ่ายอะไรเดี๋ยวมันจะมีเหตุนะ เหตุให้จ่าย นะแล้วมันก็เยอะด้วยนะครับในเรื่องของความรักในช่วงนี้ให้ห่างๆกันเข้าไว้จะดีที่สุดนะเพราะคู่เป็นมรณะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ย มีกำลังเป็นอย่างดีมากวันนี้ไปพูดคุยติดต่อเจรจางานสำเร็จ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม นะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี นะครับแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ของชาวลัคนาราศีมีน นะครับก็ถือว่าเป็นสำคัญเพราะดวงคุณจะมีโชคอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะของคนมีนนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวเงินเงินทองทองก็สำเร็จครับ ใจเย็นๆนิดนึงไม่ว่าจะเป็นงานทางไหนก็ตามเดี๋ยวเงินทองก็จะไหลมาเทมานะชาดิติ ของชาวราศีมีนครับ โอเคครบแล้ว12ราศีนะท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ